พอไปถึงซากศพปรากฏว่ามันทำไงครับมันบิดหัวเลยบิดหัวกะโหลกอะทั้งสามหัวมันถือมาด้วยน้องอีกคนหนึ่งมันถามพี่ชอบเอาไปทำไมหัวกะโหลกน่ะมันไม่ดีนะหัวกะโหลกอะไอ้ชอบมันไม่พอใจมันก็เฟี้ยงใส่หน้าผาแตกไม่พอไปโดนกระทืบอีกไอ้นี่โดนกระทืบหัวกะโหลกเขาอะ
วันนี้พบกับอาถรรพ์กะโหลกทหารเขมรแดงและเครือเถาหลงไม้ลึกลับในสมรภูมิรบ ขณะนี้มีผู้แอบอ้างชื่อและรูปของผมจัดทำเพจปลอมขึ้นโดยก๊อปปี้คลิปและแชร์ข่าวการเมืองเป็นการสร้างความเสียหายให้กับการบันทึกประวัติศาสตร์นักรบในอดีตโดยมีรูปโปรไฟล์ที่ปรากฏจึงแจ้งมาให้ผู้ชมทุกท่านทราบครับ ขณะที่ความขัดแย้งตามแนวชายแดนไทยกัมพูชายังคงดุเดือดอยู่นั้น ชีวิตในสมรภูมิรบของอดีตอาสาสมัครทหารพรานบัณฑิตคำศรีเมืองก็ยังคงดำเนินต่อไป
ผมก็ขึ้นไปอยู่บนภูปัดช้างจัดชุดลาดตระเวนกันนะไปลาดตระเวนมีผอรองผบร้อยผมไปด้วยท่านหนึ่งท่านเป็นหน่วยรบพิเศษคือหมวกแดงอ่ะวันนั้นจัดไปผมไม่ทราบว่าเราประสานกับกองร้อยอื่นหรือเปล่านะมันมีกองร้อย951 912และ920ตอนนี้เราไอ้สามสิงห์สามเสือมารวมตัวกันแล้วไปครั้งแรกเลยไปก่อนเขาเลยค่ายปังเนี่ยสามกองร้อยเนี่ยไปครั้งแรกวันนั้นผมไม่แน่ใจว่ากองร้อยทั้งสามกองร้อยได้จัดชุดไปร่วมกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่วันนั้นเราไปสามชุดไปลาดตระเวนก็ไม่ห่อข้าวไปท่านรองบอกเอ้ยไม่ต้องห่อข้าวไปหรอกลาดตระเวนรอบฐานมันจะประมาณกิโลครึ่งนะรองบอกไม่ต้องเอาน้องห่อข้าวไปแป๊บเดียวแล้วกลับมาทานข้าวที่ฐานกันแล้วกันนี่แหละผมเข็ดเลยทานข้าวที่ฐานเนี่ยทุกครั้งเลยไม่ได้กินหรอกถ้าพูดอย่างเงี้ยไม่ได้กินกันหรอกวันนั้นผมไม่รู้คิดยังไงผมเอาข้าวเป็นข้าวแห้งของสหรัฐนะเป็นข้าวแห้งที่เขาใส่ถุงมาคล้ายๆถุงกาแฟนะเรียกผมลืมชื่อมาแล้วแหละผมติดไปห่อนึงไม่รู้คิดยังไงติดข้าวแห้งไปวันนั้นเขาลาดตระเวนไปโอ้โหที่ผมเคยพูดให้ฟังนะครับ เราหลงเข้าไปในดงระเบิดเลยต้องแทรกกันไปต้องใช้เชือกมัดกิ่งไม้ลากไปดึงมาดึงมาอยู่นั่นเนาะแล้วดงระเบิดมันเป็นคุณเคยเห็นแปลงผักบ้านคุณไหมที่ปลูกผักเยอะๆมันเป็นอย่างลักษณะนั้นนะครับหลงเข้าไปดงระเบิดพูดง่ายๆงั้นน่ะปรากฏว่าหาทางกลับฐานไม่ได้จะค่ำแล้ววิทยุติดต่อไม่ได้เลยทำไงก็ติดต่อหน่วยไม่ได้ติดต่อไปที่ส่วนแยกก็ติดต่อไม่ได้ติดต่อไปกองร้อยตัวเองก็ติดต่อไม่ได้กองร้อยข้างก็ติดต่อไม่ได้ลองเอาแผนที่มาดูปรากฏว่าเราไม่ได้อยู่ในแผนที่นะพื้นที่เราอยู่มันไม่ได้อยู่ในแผนที่เลยงานเขาก็งงกันมันเป็นไปได้ไงมันเป็นเรื่องที่แปลกมากเลยฮะปกติเราเดินรอบฐานเรากลับมาไม่ถึง30 ทีหรือชั่วโมงเราก็กลับมาฐานแล้วแต่วันนั้นกลับไม่ได้กลับฐานไม่ได้เลยวันนั้นเดินไปเดินมาก็มาเจออยู่ที่เก่าน่ะกลับขยับไปขยับมาก็ไปเจออยู่ที่เขาหน้าผาน่ะไปไหนก็ไม่ได้จนมืดจนค่ำมีทหารคนหนึ่งบอกว่าเฮ้ยน่ากลัวจะใครไปข้ามเครือเถาหลงมาว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะผมไม่เคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่ว่าเครือเถาหลงถ้าใครไปข้ามแล้วจะหลงผมย้อนไปนิดหนึ่งเองย้อนไปเครือเถาหลงหน่อยหนึ่งนะครับไปที่อำเภอบุญทลิกตอนนั้นผมไปตั้งฐานอยู่ที่บ้านป่าเตี้ยแต่นั้นมันมีบ้านป่าเตี้ยโนนสูงบ้านหนองแสงสวนแต่ผมฐานอยู่ตั้งอยู่บ้านป่าเตี้ยทีนี้เราไป เขตนั้นมันจะเป็นระหว่างลาวกับไทยติดกันจะเดินเข้าหากันไม่มีแม่น้ำโขงกันนะฮะเดินเข้าหากันเลยไทยกับลาวเป็นพี่น้องกันเราก็จัดชุดไปประมาณครึ่งของร้อยอ่ะหลังบ้านโนนสูงนะเดินเข้าไปติดชายแดนลาวเลยแล้วมันจะมีคลองน้ำอยู่เราก็ไปตั้งฐานนั่นทำไมถึงเราไปตั้งฐานอยู่นั่นเราไปเก็บข้อมูลครับเวลาในอำเภอบุญทลิกมีงานใหญ่ๆงานประจำอำเภอเขาเลยหรือว่าในหมู่บ้านใหญ่ๆเขาจัดงานกัน3-4 วัน5 วันเนี่ยก็จะมีชาวลาวข้ามมาเข้ามาหาพี่น้องเขาเนี่ยก็จะไปจดสถิติดูว่าเราสมมติว่าเขาเข้ามา500คนเนี่ยเข้ามาในเขตไทยเนี่ยเมื่อถึงกำหนดปุ๊บเขากลับไปเท่าไหร่กลับไปเขตไทยอาจจะกลับเข้าไป300แล้วอีก200หายไปไหนนี่คือเป็นข้อมูลถึงจะได้ไม่เป๊ะก็แล้วแต่ถือว่าเป็นข้อมูลนะคือเราจะส่งข้อมูลตรงนี้ให้กับหน่วยเหนือนะฮะเราก็ไปจดวันนั้นผมก็นอนอยู่ในคลองน้ำนะมันว่ามันเย็นอากาศมันร้อนมาก มันต้นไม้มันใบมันร่วงหมดแล้วมันในคลองน้ำมันจะเย็นหน่อยน้ำไม่ค่อยมีหรอกน้ำมันก็แห้งมากแล้วแหละสักพักหนึ่งมีไอ้คนหนุ่มวัยรุ่นประมาณ 18-19 ปีหาไปกระเป๋ามันมาหาปุ๊บปุ๊บมันก็ลงคลองน้ำมาเลย มันไม่รู้ว่าพวกผมนอนอยู่ในนั้นไง มันเห็นพวกผมตกใจมันลงไปนั่งเลยนะนั่งแบบพับเพียบเลยสั่นอย่างเงี้ยมันไม่เห็นพวกผมไงคนลาวบอกไปไหนมานี่ผมถามมาจากกรุงเทพครับมันก็ตอบตรงๆมาจากกรุงเทพไปทำอะไรกรุงเทพบอกไปทำงานกรุงเทพกี่ปีแล้ว3 ปีนี่ปีที่4ครับแต่ไปตั้งแต่อายุ15-16แล้วได้อะไรมามั่งได้เงินมา50,000เอาไปบ้านครับเขาก็เอาเงินมาให้ดูเลยเงิน50,000 บาทเขาก็กลัวสั่นเลยนะเขากลัวเราจับเขาไงพวกลักลอบหนีเข้าเมืองนะเขาจะไปตามช่องทางธรรมชาติเขาเอาเงินมา50,000มาให้ดูแล้วกระเป๋าเขาซื้อผ้าซิ่นเสื้ออะไรไปฝากพ่อกับแม่เขานะซื้อของไปฝากพ่อกับแม่เขาล่ะเขาก็สั่นอยู่นั่นน่ะผมบอกไม่ต้องกลัวหรอกไม่ต้องกลัวเขากลัวเราจับเราไงจับเราไปส่งตมเงี้ยเราจะยึดเงินเขาอะไรประมาณเขากลัวเขาไปทำงานมาตั้ง 3-4 ปีกว่าจะเก็บเงินได้ไปกลับบ้านเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับเขากลัวจัดเลยผมก็เลยบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอก เอากินข้าวกินปลาก่อนผมก็หาข้าวให้เขากินเลยนะหาข้าวสงสารพูดง่ายเราสงสารเขาอะเขากินข้าวเสร็จปุ๊บผมมันประมาณสัก3 โมงกว่าๆแล้ว ผมก็บอกว่านอนนี่แหละเช้าถึงไป เดี๋ยวมันจะมืดค่ำกลางทางก่อนเพราะจากนี้ไปมันยัง20 กิโล30 โลเขาก็ไม่ยอมนอนเขาบอกเขาไม่ยอมนอนหรอกเขาจะกลับบ้านเขาคิดถึงบ้านเขาว่างั้น ที่จริงเขาก็คงห่วงเงินห่วงอะไรเขาด้วยเขากลัวเรายึดเงินเขาพูดง่ายยึดสิ่งของเขาเขาก็ไปเราก็ไม่ขัดเอาไปก็ไปตามใจเขาก็ไปเลยครับไปริ้วๆเลย สักประมาณ6 โมงเย็นกลับมาใหม่อีกหาบของกลับมาหาเราอีก เอ้าทำไมกลับมาล่ะบอกผมหลงทางว่ะเอ้าปกติเส้นทางนี้ผมเที่ยวประจำตั้งแต่เป็นเด็กอ่ะจนชินหมดแล้ว สงสัยผมเหยียบข้ามเถาหลงเขาบอกงี้นะไอ้คนลามพูดนะผมก็ถามว่ามันมีเถาหลงจริงเหรอมีผมเดินไป3 รอบรอบแรกก็กลับมาที่เดิมลองเปลี่ยนเส้นทางใหม่กลับมาก็มาอยู่ที่เดิมอีกรอบที่3ก็กลับมาอยู่ที่เดิมอีกผมเลยเดินมาหาพวกเจ้านายเนี่ยเขายอมตัดใจมาหาเราดูที่เขาไปไม่ได้เราก็หาข้าวเขากินนะเช้ามาปุ๊บเราก็เอาผ้าพลาสติกให้เขานอนเอาผ้าเอามุ้งให้เขาห่มเพราะว่าเราไม่มีผ้าห่มหรอกเช้ามาแล้วก็หุงข้าวหุงปลาให้เขากินข้าวเสร็จเราก็ห่อข้าวเขาอีกต่างหากนะทหารไทยเนี่ยเราก็บอกว่าอย่าหลงทางนะทีนี้ไม่หลงครับเขาก็ไปหายเงียบไปเลยนั่นคือเรื่องราวของเถาหลงนะเถาหลงที่เราไปข้ามเราหลงตัดกลับมาที่ช่องบกน้ำยืนอีกปรากฏว่าคืนนั้นเราต้องนอนริมหน้าผากลับไม่ได้ครับคืนนั้น ไป ลับไปก็เดินกลับมาก็มาอยู่ที่เดิมอีกผมนอนอยู่หน้าผานอนริมหน้าผานะมองไปหน้าผามันต้นไม้อยู่ข้างล่างมองเห็น โอ้โหสวยงามมากพูดง่ายหน้าผามันสูงชันมากหน้าผาดิ่งอย่างนี้เลยดิ่งลักษณะนี้หน้าผาเราก็นอนเป็นจุดเป็นจุดกันเรากลับฐานไม่ได้แล้วติดต่อฐานแม่ติดต่อใครก็ไม่ได้เลยห่อข้าวก็ไม่ได้ห่อไปพอดีผมมีข้าวไอ้ข้าวแห้งแจกเพื่อนไปคนละอมบอกมึงไม่ต้องกินนะมึงอมไว้อย่างเดียวผมบอกผมแจกเพื่อนไอ้อมไว้สงสารเพื่อนที่จริงผมแอบกินคนเดียวก็ได้แต่ทีนี้นักรบมันทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกครับมันทำไม่ได้เห็นเพื่อนหน้าตาซีดเซียวแล้วก็ให้คนละเทให้คนละอมอมอมไปครับ ผมก็ไปกินลูกมะเดื่อนะลูกมะเดื่อมันอยู่ริมหน้าผา ถ้ามันสุกแล้วมันจะออกสีดำๆคล้ำๆหน่อยมันจะหวานเจี๊ยบเลยแล้วก็น้ำก็ไปตัดเอาเถาวัลย์นะมันจะมีเถาวัลย์ขนาดแขนเราได้รับการฝึกมาแบบนั้นครับคือเถาวัลย์จะเลือกเถาวัลย์นะตัดใช้มีดคมๆนะฮะตัดบนปุ๊บแล้วตัดล่างปุ๊บแล้วก็ยกไว้สักพักน้ำจะหยด ปักคือแก้ได้แล้วก็ต้นกล้วยป่าอย่างหนึ่งผมจะบอกนะต้นกล้วยป่าถ้าเจอต้นกล้วยป่าปุ๊บเนี่ยท่านจะต้องตัดต้นกล้วยป่าตัดให้ตรงๆปุ๊บให้มันขึ้นมาประมาณคืบหนึ่งแล้วท่านใช้มีดสปาร์ต้ามีดสนามท่านเนี่ยขวานให้มันเหมือนคกนะขวานใจกลางมันหลอกให้มันเหมือนคกอ่ะเป็นรูปร่างคกอ่ะให้มันแหลมลงไปสักพักหนึ่งน้ำจะขึ้นมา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 แต่น้ำมันจะฝาดหน่อยแต่ก็ถือว่าใช้ได้โอเคคืนนั้นรองผู้กองท่านก็สั่งเลยถ้ามีอะไรเกิดขึ้นคืนนั้นห้ามเข้าหากันเด็ดขาดให้อยู่ใครอยู่มันเพราะว่าปกติถ้าเราไปอยู่งั้นเราจะนอนเป็นวงกลมนะฮะถ้าเป็นอย่างบกอยู่กลาง1 2 3 4 5 6จะล้อมรอบแต่ทีนี้เรานอนวงกลมไม่ได้เพราะว่าพื้นที่มันไม่ให้มันไม่เหมาะให้เรานอนเป็นวงกลมเลยเราจึงนอนตามเรียงตามหน้าผาไปเลยหน้าผาเนี่ยแล้วก็อยู่ buddy สองคนเนี่ยอยู่เป็นจุดเป็นจุดถ้ามีการเข้าโจมตีคืนห้ามวิ่งห้ามไปหากันให้อยู่ในจุดนั้นน่ะถ้าตายก็ตายตรงนั้นเนี่ยอย่าขยับออกจากที่ท่านสั่งไว้เลยนะเพราะถ้าเราลุกขึ้นมามันจะทราบไม่รู้ใครเป็นใครจะยิงกันเองอ่ะเช้ามาก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรแต่หนาวไหมหนาวมากครับเพราะว่าไม่ได้เอาอะไรไปเลยนอนผมก็นอนมุดอยู่ในซอกหินเนี่ยนอนกับเพื่อนอ่ะเช้ามาแล้วก็หาทางกลับใหม่พยายามติดต่อขึ้นวิทยุขึ้นต้นไม้สูงที่สุดเลยวิทยุติดต่อไงก็ไม่ได้ทำไงก็ไม่ได้หมดอะไรตายอยากเลยก็เดินไปเรื่อยทีนี้ก็ลองติดต่อใหม่ทีนี้ขึ้นเสาต้นไม้ที่มันสูงจริงๆอ่ะให้คนที่เก่งๆปีนต้นไม้เก่งๆปีนเสาไปสูงประมาณบ่ายโมงติดต่อได้โอ้ดีใจใหญ่เลยเราไม่รู้จุดไหนของฐานไงไม่รู้ตรงเราไม่รู้ว่าเราอยู่ช่วงไหนของฐานให้ทางนู้นพอติดต่อได้ปุ๊บทางนู้นก็ยิงปืนมา3นัดเรายิงตอบโต้3นัดเหมือนกันสักพักได้ยินเสียงปืนปังปังปังแว่วมาเอาละงานนี้ตัดเลยทีนี้ระเบิดไม่สนเราตัดเลยตัดผ่าสนามระเบิดเลยระยะหนึ่งพยายามติดต่อแล้วให้ยิงอีก3นัดปังปังก็ขยับเข้าไปใกล้เรื่อยครั้งที่3ก็ยิงอีกปังปังปังเอาขยับเข้าไปเหลืออีกประมาณไม่เกิน2กิโลจะถึงฐานแล้วแต่เราหลงเข้าไปในโรงระเบิดครับหลงแบบคือตัดอย่างเดียวได้ยินเสียงปืนตัดเข้าหาเสียงปืนอย่างเดียวไม่ได้สนใจว่าระเบิดมันจะมากมายขนาดไหนพวกกู้ก็กู้ไปกู้เสร็จก็โยนทิ้งข้างทางไม่เอาไปด้วยปรากฏว่าก่อนจะถึงฐานประมาณสักกิโลหนึ่งไปเจอศพทหารเขมรแดง3ศพมันนอนตายอยู่ทุ่นระเบิดเต็มเลยนะครับทุ่นระเบิดเนี่ยโอ้โหมองเห็นเนี่ยเห็นหมดเลยทั้งฝักข้าวโพดทั้งกบกระโดดทั้งรูปปินโตทั้งตลับยามองเลย คือเป็นแปลงผักอะระเบิดมันเพียบเลยทหารเขมรแดง3ศพนอนตายอยู่เป็นโครงกระดูกแต่ไม่เจอปืนนะทำไมถึงว่าทหารเขมรชุดเขาชุดทหารเขมรเขาใส่อยู่มันกำลังเปื่อยแล้วมีซากหมูป่าอีก2ซากผมไม่แน่ใจว่าหมูป่าจะเข้าไปกินซากทหารหรือเปล่าหรือว่าทหารเห็นหมูป่าอย่าระเบิดแล้วจะไปเอาหมูป่าเปล่าอันนี้เราไม่เห็นเหตุการณ์นะแต่ผมคิดว่าหมูป่าน่าจะกินศพทหารเขมรมากกว่าเพราะหมูป่ามันกินศพนะครับมันกินทั้งรากไม้กินทั้งศพด้วยไม่ใช่ว่ามันกินรากไม้อย่างเดียวนะครับหมูป่าเนี่ยกินซากศพด้วยผมมั่นใจว่าหมูป่าคงจะเข้าไปกินซากศพทหารเขมรแดง3ศพทีนี้มันก็เลยไปเหยียบกับระเบิดมันก็ตายอีกตัวหนึ่งไปเห็นจะไปกินซากศพอีกก็เหยียบระเบิดตายเพื่อนผมไม่ชอบเด็กนครราชสีมาเนี่ยมันก็แซะเข้าไปหาซากศพเลยผมก็คิดว่าไอ้นี่มันแซะเข้าไปทำไมวะแซะเข้าไปหาซากศพแซะเข้าไปแซะเข้าไปแซะเข้าไปพอไปถึงซากศพปรากฏว่ามันทำไงครับมันบิดหัวเลยบิดหัวกะโหลกอะทั้ง3หัวมันถือมาด้วยเขาก็งงไอ้นี่มันเอาไปทำไมหัวกะโหลกผีตายโหงผมก็คิดอยู่พอใกล้จะถึงฐานหน่อยน้องอีกคนหนึ่งมันถามพี่ชอบเอาไปทำไมหัวกะโหลกอะมันไม่ดีนะหัวกะโหลกอะมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นมงคลนะพี่ทิ้งไปเหอะน้องบอกให้ไอ้ชอบนี่เอาหัวกะโหลกทิ้งมันไม่พอใจไอ้ชอบมันไม่พอใจมันก็เฟี้ยงใส่ก้อนหินน่ะหน้าผาแตกไม่พอไปโดนกระทืบอีกไอ้นี่โดนกระทืบหัวกะโหลกเขาอะไม่เอาก็ได้วะบอกเดี๋ยวกูเอา ปอก M79 เชียร์บุรีก็ได้มันจะเอาไปทำที่เชียร์บุรีหัวกะโหลกอ่ะมันก็โยนทิ้งมันก็ทืบหัวเขาแหลกลานเลยพอถึงปุ๊บผู้การก็มาเลยผู้การซื้อผู้การท่านเป็นห่วงลูกน้องนะท่านก็ซื้อไอ้พวกเนี้ยหมูทอดเนื้อทอดกุนเชียงทอดข้าวเหนียวน้ำพริกส้มตำซื้อมาฝากน้องลูกน้องหลงป่านะนายก็ต้องเป็นห่วงลูกน้องครับลูกน้องหายไปวันกับคืนหนึ่งผู้บังคับบัญชาเป็นห่วงมากที่สุดนะครับใจท่านเหมือนจะแตกร้าวอะลูกน้องหายไม่ใช่น้อยๆคนเนาะหายไป30กว่าคนนะมีทั้งจ่ามีทั้งนายสิบมีทั้งทหารพรานหายไปคือติดต่อกันไม่ได้อะผมถามว่าผู้บังคับบัญชาคนไหนไม่ห่วงลูกน้องมั่งเราก็มาถึงแล้วท่านก็แจกกันเลยแจกกันกินอิ่มหนำสำราญเลยท่านก็พูดกับเปรยๆว่ากินให้อิ่มนะเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีงานให้ทำทำตัวให้สบายๆแล้วก็ฟิตร่างกายไปให้ดีขวัญกำลังใจจะได้หนีไปไหนท่านบอกเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีงานให้ทำก็คงจะเป็นการตีเนิน500เพราะวันตอนนั้นเรายันอยู่กับเนิน500อยู่ท่านจะให้เราตีเนิน500แหละผมมองดูแล้วผมคิดอย่างนั้นท่านจะใช้งานเราแล้วเราก็กินข้าวกินปลาเสร็จปุ๊บไอ้ชอบก็กินข้าวด้วยกันอิ่มเสร็จไอ้ชอบมันก็ไปผูกเปอยู่นู่นผูกเปนอนอยู่ห่างเพื่อนประมาณสัก30 เมตรมันไปนอนอยู่คนเดียวมันเราก็มานั่งคุยกัน4 5 6 7 คนไอ้พวกที่หลงป่าด้วยกันมานั่งคุยกันสักพักหนึ่งมองไปเห็นไอ้ชอบมันดิ้นอยู่ในเปมันดิ้นอยู่คนเดียวมันอ่ะมันเอามือบีบคอมันเนี้ยแล้วมันดิ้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 นแล้วมันก็ดันออกดันออกสักพักมันตกมาจากเปมันนอนอยู่ตกมาจากเปปุ๊บมันก็ลุกขึ้นมามันก็ต่อยเลยต่อยลมต่อยแรงเตะทั้งเตะทั้งต่อยต่อยอยู่คนเดียวมันอ่ะเราก็มองดูเอ๊ะไอ้นี่มันประสาทแน่ๆว่ะงานนี้ประสาทกินแท้ๆผมคิดอยู่ในใจมันบอกช่วยด้วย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 ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยสักพักมันก็วิ่งมาหาเราคล้ายๆมันสลัดหลุดออกจากอะไรอะทำไมพวกมึงไม่ไปช่วยกูเราก็งงแล้วไปช่วยอะไรมึงมึงเป็นอะไรบอกผีเขมรถามคนเมื่อกี้มันมาบีบคอกูอุ้ยมึงไม่เห็นเหรออุ้ยกูไม่เห็นอะไรเห็นต่อยลมต่อยแรงอยู่คนเดียวกูสลัดหลุดออกมาได้กูวิ่งมาหาพวกมึงคิดไงมึงพวกมึงช่วยเนี่ยนี่กูพูดเรื่องจริงนะบอกผมนี่ขนลุกเลยถามว่าผมเชื่อมันไหมเชื่อว่าผีเขมรไม่บีบคอมันแล้วมันกล่าวอาฆาตด้วยนะว่ามันจะฆ่ามันในวันนี้ฆ่าไอ้ชอบมันบอกด้วยนะแต่มันพูดเป็นภาษาเขมรแต่ว่าไอ้ชอบมันฟังรู้เรื่องสื่อสารกันรู้เรื่องคือมันพูดเป็นภาษาเขมรไอ้ชอบบอกแต่ชอบรู้ว่ามันจะฆ่ามันวันนี้ฆ่าไอ้ชอบวันนี้น่ะไปหักไปบีบคอมันไปหักคอมันมันไม่พอใจมันจะฆ่า มันก็วิ่งมาหาผมมันก็บอกผมไอ้ดิดมึงไปเก็บเปให้กูหน่อยสิกูไม่กล้าไปเก็บมันบอกเปมันผูกไว้ตรงริมหน้าผานะผมก็เดินไปเก็บเปให้มันมันไม่กล้าไปเก็บมันกลัวผีเขมรผมไปเก็บเปให้มันเสร็จปุ๊บผมก็ผูกเปนอนเล่นอยู่ใกล้ๆนะผู้การแกก็ถือแผนที่อะไรของแกเดินไปวางแผนจะเข้าตีเนิน500ไปมันจะเป็นหน้าผาตรงนั้นนะแกก็ขึ้นไปวางแผนกันพวกผมก็นั่งผูกเปบางคนก็นั่งคุยกันอะไรกันนั่งเล่นกันส่วนไอ้ชอบมันก็ลงไปอาบน้ำข้างล่างตีนเขานู่นแหล่งน้ำมันจะมีแหล่งเดียวที่ผมเคยพูดไว้สบู่ยาสีฟันแฟบอะไรลงไปมันก็เหม็นมันก็เน่าก็ลงไปทหารก็ลงไปอาบน้ำอาบท่ากันอาบน้ำเน่าๆกันนะครับน้ำเหม็นๆอาบแล้วก็จะเหม็นติดตัวผมไม่อยากลงไปอาบเลยเพราะมันน้ำมันสกปรก เวลาเราจะกินน้ำทีแล้วก็เอามีดสนามเราหรือเอาพลั่วเนี่ยขุดห่างมาจากริมน้ำประมาณเมตรหนึ่งแล้วขุด ลงไปให้มันลึกประมาณสักศอกหนึ่งสักพักหนึ่งน้ำมันก็จะไหลขึ้นมันก็ซึมเข้ามาซึมเข้ามาพอซึมเข้ามาเสร็จแล้วก็เอากระติกแกลลอนเล็กๆเรากรอกน้ำกรอกน้ำมันก็เหม็นอยู่ดีครับเพราะน้ำมันมาจากที่สกปรกไง แต่เราเอาไปกินไม่ได้ครับเราต้องไปต้มก่อนน้ำพวกนี้ต้องต้มต้มให้สุกเลยถึงจะกินได้นะคือน้ำเราขาดแคลนมากเลยช่วงนั้นไอ้ชอบมันก็ลงไปเอาน้ำแล้วก็พลเกตแก้วญาติของพี่กรกฎเกตแก้วเขาเป็นหัวหน้าชุดผมอยู่พี่พลผมเรียกแกพี่พลพี่พลพี่พลเกตแก้วเขาก็ลงไปอาบน้ำผมไม่ลงไปผมขี้เกียจพูดง่ายผมเหนื่อยผมขี้เกียจผมไม่ลงไปแล้วมันขอสละเป็นพรุ่งนี้ก็แล้วกันจะลงไปผมก็ผูกเปนอนกับไอ้ประทวนสุขนินสองคนผมนอนอยู่ใกล้กันเพราะเราเป็น buddy กันนอนอยู่ข้างกันเนี่ยผูกเปนอนอยู่สักพักหนึ่งผมไม่เห็นทหารกองร้อยผมไม่เอ่ยกองร้อยนะฮะผมเป็นทหารสองนายผมไม่เอ่ยกองร้อยนะตอนมันมีอยู่ด้วยกัน3กองร้อยมีกองร้อย9กอง0กับกองร้อยผม95เอี่ยวแล้ว912นะแต่ผมไม่เอ่ยถึงกองร้อยผมเห็นทหารสองนายเนี่ยเดินหาอะไรไม่รู้อยู่ต้นตะเคียนต้นตะเคียนประมาณ 4-5 คนโอบต้นตะเคียนต้นนั้นต้นใหญ่มากเลยเขาก็เดินหาเดินหาอยู่ ไอ้ทวนบอกไอ้สังประทวนบอกมันถามว่าเฮ้ยหาอะไรกันวะนาย10คนนั้นบอกหาเถาวัลย์วะอุ้ยมันจะไปหยุดอดอะไรเถาวัลย์นั่นอยู่ข้างกันต้นตะเคียนเยอะแยะไปมันมีนาย10คนหนึ่งกับทหารพรานอีก2นายนะเดินหาเถาวัลย์เยอะแยะไปนู่นหัวหน้าเยอะแยะไปเอาได้เขาจะบอกเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเสร็จปุ๊บเขาก็เดินไปเดินมาอยู่ห่างประมาณสัก2 เมตรอ่ะที่ผมหันหัวให้อย่างเงี้ยเขาก็มาเอาระเบิดมาดักผมก็เอ้ยผมก็งงนะหัวหน้าเอาระเบิดเขาดักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะหัวหน้าเอาระเบิดมาดักตรงนี้ทำไมล่ะเกิดมันมีคนมาเตะมันก็แตกผมตายผมอยู่ใกล้ๆเลยไอ้ทวนบอกหัวหน้าไม่ได้เลยนะหัวหน้าเอาไปดักที่อื่นบอกเราก็คิดว่าเขาจะดักกันเล่นๆประมาณว่าเตะแล้วมันกระโดดมันไม่ระเบิดเขาเอาดินอะไรออกประมาณนี้เราก็ไม่เก่งระเบิดหรือเขาจะหยอกล้อกันเล่นเตะแล้วมันก็กลิ้งออกมาให้ทางโน้นตกใจเฉยเราก็ไม่รู้เนาะผมก็บอกหัวหน้าดักไม่ได้หรอกตรงนี้มันเกิดมันแตกมาจริงผมตายเลยนะเนี่ยว่ะ เขาก็ขยับไปอีกนิดนึง <laughs> ขยับไปประมาณสัก2 เมตรอ่ะห่างผมก็ประมาณ5 เมตรมันเป็นกบกระโดดของจีนแดงครับเขาก็ดักเสร็จปุ๊บดักเสร็จแล้วผมก็นอนดูอย่างนั้นนอนดูระเบิดอย่างนั้นนอนดูรอความตายดูระเบิดอย่างนั้นผมก็ไม่รู้ว่ามันระเบิดจริงระเบิดปลอมคิดว่าเขาจะหยอกกันเลยผมก็นอนดูไอ้ทวนมันบอกเฮ้ยดิดลงไปอาบน้ำให้เพื่อนบอกผมไม่ไปหรอกขอยกยอดเป็นพรุ่งนี้ก็แล้วกันไอ้ทวนกันหิ้วปืนได้ขันสบู่กับผ้าขาวม้ามันก็ลงไปก่อนผมเลยไอ้ทวนลงไปก่อนเลยผมก็นอนดูระเบิดอย่างนั้นนอนดูระเบิดสักพักหนึ่งผมเห็นผู้การเดินมากับนายทหาร10 กว่าคนเดินเดินเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมาจะถึงระเบิดประมาณอีกสักไม่ถึง10 เมตรอ่ะท่านก็มาหยุดดูแผนที่ท่านหยุดดูแผนที่แล้วมาคุยกันนายทหารก็มาล้อมรอบคุยกันสักพักเดินขึ้นไปใหม่อีกโอ้ พักท่านเดินขึ้นไปท่านเดินลงมานะ ดูไม่จืดดูไม่ผมเนี่ยดูไม่จืดด้วยไม่ใช่แต่ท่านอย่างเดียวผมเนี่ยดูไม่จืดสักพักหนึ่งผมคันเข้าคันเพเยอขึ้นมาทั้งตัวเลยก็เป็นเรื่องแปลกนะมันไม่ใช่คันจากผิวหนังนะครับถ้าคันจากผิวหนังเราเกามันก็จะหายแต่นี่มันคันออกมาจากในผิวหนังเลยเกามันไม่หายนะเพราะมันคันออกมาจากข้างในคันยุบยิบยุบยิบทั้งตัวเลยเฮ้ยเราเป็นไรวะผมก็สงสัยเอ๊ะเป็นไรวะเนี่ยอยู่เฉยๆก็คันมาเฉยๆเลยคันยุบยิบคันไปทั้งขาทั้งแข้งทั้งหน้าทั้งตาคันไปหมดเลยผมเฮ้ยไม่ได้แล้วต้องลงไปอาบน้ำไปอย่างเงี้ยมันอาจจะหายก็ได้ลงไปอาบน้ำผมคิดในใจนะ ผมคว้าปืนได้เลยคว้าปืนกับ ยาสีฟันเลย ไอ้ชอบเดินขึ้นมาเลยดวนทางกับผมเลยชอบอ่ะพอผมลุกจากเปได้ผมก็ลงไปพอเลยไปนิดนึงประมาณสัก3 เมตรเนี่ยมันจะหักลงงี้เลยมันเป็นเขามันจะหักลงเงี้ยขึ้นมานิดหนึ่งมันก็จะเป็นต้นตะเคียนเขาก็ดักระเบิดอยู่ตั้งข้างต้นตะเคียนน่ะระเบิดผมก็ลงไปไอ้ชอบก็เดินขึ้นมากับพี่พลเกตแก้วเขาก็เดินไล่หยอกกันมาเลยเขาก็พูดภาษาโคราชนะใครขโมยน้ำกูกินกูจะเตะแม่งเลยกูเอายากลำบากขนาดนี้คอยดูเถอะใครมันขี้เกียจลงไปเอาน้ำกูจะเตะแม่งเลยเขาคุยกันเขาหยอกไล่หยอกกันมาเพื่อนฝูงนะผมก็สวนไปผมก็พอดีมันเป็นทางลาดชันผมก็ลงไปปุ๊บแต่ผมก็หันมามองอยู่นะไอ้ชอบก็เบี่ยงออกซ้ายเลยพลนี่เบี่ยงออกขวาเพราะว่ามันเป็นต้นตะเคียนใหญ่มันบังอยู่ไงขานี่ก็เบี่ยงออกขวาไปบังต้นตะเคียนไว้ไอ้ชอบก็มาเลย โอ้โห สนั่นหวั่นไหวเลยระเบิดกบกระโดดคือระบบกบกระโดดเนี่ยเวลาเราไปเตะสายสะดุดมันเนี่ยอันนี้มันเป็นไอ้เอาเถาวัลย์มัดนะครับพอเตะปุ๊บมันจะโดดขึ้นมาประมาณเมตรหนึ่งระดับเอวผมเนี่ยมันจะแตกสาดกระจายรัศมีมันประมาณ50 เมตรมันจะสาดกระจายไปเลยผมนึกว่าเวียดนามยิงปืนใหญ่ใส่ผมผมก็ทิ้งลงตัวหมอบเข้าไปในซุกในไอ้มันเป็นโขดหินนะผมก็ซุกอยู่ผมรอลูกที่2เพราะว่าถ้ามีลูกหนึ่งลูกที่2ตามมาเนี่ยลูกที่2ลูกที่3ลูกที่4ตามมาแน่นอนผมก็หมอบอยู่สักพักนึงเสียงเอะอะโวยวายเร็วเร็วเฮ้ยมันไม่ใช่นี่หว่าผมบอกมันไม่มีเสียงระเบิดตามมาผมก็ขึ้นมาเลยขึ้นมาโอ้โหร้องครวญครางกัน9คนนะครับระเบิดวันนั้นโดน9คนเลยดีนะผู้การไม่ลงมานะผู้การลงมาดูไม่จืดเลยทั้งนายทหารด้วยนายทหารหลายนายด้วยทั้งจ่าทั้งนายทหารทั้งนายร้อยนายอะไรอะเราลงมาวันนั้นไอ้ชอบนี่เป็นคนเตะไอ้ที่มันไปหักหัวกะโหลกเขาเนี่ยที่เขาว่าจะฆ่ามันนะไอ้ชอบโดนเขานี่เลยครับ รูโบเลยโดนเขาขาเนี่ย ก็พูดง่ายเอาก้อนไฟฉายยัดได้เลยก้อนไฟฉายเราถ่านไฟฉายยัดทะลุเลยรูโบเลยคนอื่นอาการหนักไอ้ชอบก็มีไม่ใช่ไม่หนักนะมันเป็นกบกระโดดอ่ะผมไปถึงก็ช่วยกันเลยฉีดมอร์ฟินเข้าน้ำเกลือทำแผลรัดแผลเอาสายยางมารัดแผลให้กันคลายทุก15 นาทีคือผมเองเคยไปอบรมวิชาพยาบาลนะที่โรงพยาบาลสุนารีมาก่อนเมื่อปี27นะฮะไปอบรมอยู่เดือนหนึ่งเดือนเขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่พยาบาลประจำสนามพูดง่ายๆจังหวะรถมันจอดอยู่พอดีจอดอยู่ตีนเขารถผู้การพอได้ยินเสียงระเบิดผู้การก็ลงมาดูแต่ผู้การท่านไม่รู้หรอกว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ท่านไม่รู้เรื่องหรอกผมนี่รู้เรื่องเพราะผมเห็นเขามาดักผมก็ช่วยกันมันก็พูดจ๋อๆเลยนะไอ้ชอบอ่ะผมก็ เข้าน้ำเกลือมันผมก็ถือถุงน้ำเกลือไว้มันก็ใส่เปหามกันลงไปนะผมก็ถือน้ำเกลือไว้มันก็คุยจ๋อๆเฮ้ยกูไม่ตายง่ายหรอกเพื่อนบอกกูไม่ตายง่ายหรอกกูยังมีแม่ดูแลอยู่แม่กูอายุ80จะ90แล้วกูไม่แต่งงานเพราะอะไรเพราะกู กลัวไม่ได้เลี้ยงแม่ถ้ากูแต่งงานแล้วกูกลัวไม่ได้ดูแลแม่เต็มที่กูเลยไม่แต่งงานมึงเห็นไหมกูอยู่คนเดียวมันบอกแต่ชอบเขาเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตครับคนคนนี้พูดตรงไปตรงมาครับผมอยู่เขามาหลายปีเขาไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะเขาเป็นคนดีมีศีลธรรมเป็นคนรับผิดชอบต่อครอบครัวต่อพ่อแม่เขาไม่ยอมแต่งงานถ้าแต่งแล้วเขากลัวจะไม่ได้ดูแลแม่เขาแต่ผม คนมันไม่น่าตายง่ายครับคนดี ก็มันก็คุยแบบ จ้อๆน่ะ มันคุยแบบ คือคล้ายๆว่ามันจะไม่เป็นไรอะ ลุงก็ถือถุงน้ำเกลือให้มัน มันก็คุยกับผมไปแล้วกูไม่ตายง่ายหรอกเพื่อนนะกูต้องดูแลแม่กูอีกแม่กูอายุแก่แล้ว ลงไปข้างล่าง ผมก็ ถือถุงน้ำเกลือให้เพื่อนเขาก็สะพายลงไป มันก็คุยจ๋อเนี่ยมันไม่มีเหตุการณ์ว่ามันจะเสียชีวิตนะ เราลงไปคนอื่นหนักกว่ามันอีกหนักกว่ามันอีกตั้งหลายเท่า ผมว่าไม่เป็นไรหรอกเพื่อนมึงดวงแข็งไม่เป็นไรหรอก คนอย่างมึงมันไม่ตายง่ายหรอกผมก็บอกมันนะ ถือถุงเกลือให้เพื่อนไปเพราะว่าต้องชูถุงน้ำเกลือให้มันลงเขามันลงไปเรื่อยนะลงเขานะ พอไปถึงก็ลงไปสักพักหนึ่ง รถกำลังจะออกเขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าเดี๋ยวรถจะเพิ่งออกมีคนหนึ่งโดนบาดเจ็บมาผมแงะไปเอ้าเป็นนายสิบ คนนั้นอ่ะคนที่วางระเบิดอ่ะ เป็นนายสิบคนที่วางระเบิดอ่ะ ผมเห็นเขาไปหลบอยู่ไกลนะ เขาไปหลบอยู่นั่งไกลเลยไปหลบอยู่โคนหินอีกอ่ะเขายังโดนระเบิดโดนเข้าหน้าผากเนี่ยแต่มันไม่รุนแรงไงเลือดไหลตามหน้ามาเลยมันเป็นยังมองเห็นสะเก็ดระเบิดอยู่ดำๆติดอยู่หน้าผากเขาเลยอ่ะเขาโดนระเบิดอ่ะขนาดเขาไปหลบอยู่ต้นหินอยู่หลบไปประมาณ50 เมตรอยู่หน้าผาเขาไปหลบอ่ะเขาวางเสร็จระเบิดเสร็จแล้วเขาไปหลบอยู่เขายังโดนเลยคิดดูดิ วันนั้นทั้งหมดอ่ะ10 คนอ่ะ10 คนโดนคนที่วางระเบิดด้วยโดนไป10 คนเช้ามาปุ๊บ ประมาณ2 โมงเช้ากว่าๆวอมาบอกว่าไอ้ชอบตายแล้ว ไอ้ชอบตาย คนดีๆมันไม่น่าตายนะครับคนดีเนี่ย อีกอย่าง เขาเป็นคนที่รับผิดชอบครอบครัวแม่ของเขา ถ้าเขาตายไปแล้วใครจะรับผิดชอบแม่เขาแม่เขาอายุแก่แล้ว ประทวนสุขนินนี่ก็เหมือนกันครับประทวนสุขนินเนี่ยที่ลงไปจากช่องบกน้ำยืนเนี่ยนี่ก็ดูแลแม่คนอำเภอตาคีอยู่กับแม่2 คนไม่ยอมแต่งงานเพื่อนรุ่นเดียวกับผมเนี่ยฝึกมารุ่นเดียวกับผมไม่ยอมแต่งงานเขาบอกเขาแต่งงานแล้วเขาจะไม่มีใครดูแลแม่เขา ปรากฏว่าเขาลงจากช่องบกไปเขาก็เป็นไข้มาลาเรียตายที่อำเภอตาคีตายที่โรงพยาบาลตาคีนี่แหละคน ทำไมมันอายุสั้นไม่รู้ พอเพื่อนขึ้นรถเสร็จปุ๊บผมก็ลงไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จผมก็ขึ้นมาพอผมขึ้นมาปุ๊บท่านเชื่อไหมเปผมเนี่ย7 รูมีแต่จุดตายทั้งนั้นเลยตั้งไล่ตั้งแต่หัวยันขาเลย7 รูนั่นก็สิ่งที่ช่วยผมไว้ ให้ผมคันเนื้อคันตัวคันขยเยอะขึ้นมาทั้งตัวเลยแป๊บเดียวแค่นั้นเองไม่ถึงนาทีที่ผมลงไปแล้วเขามาเตะขึ้นมาเตะระเบิดอ่ะ อยู่เฉยผมมาคันมาทั้งตัวเลยคันเนื้อคันตัวมาทั้งตัวตรงผมทนไม่ได้ต้องคว้าปืนคว้าขันสบู่ลงไปอาบน้ำอ่ะแค่ลงไปนิดเดียวเองระเบิดเขาก็ขึ้นมาเตะระเบิดแล้วถ้าผมนอนอยู่ตรงนั้นเป็นไงทีนี้ไม่ถึงนาทีด้วยผมเป็นไงดูไม่จืด7 รูมีตั้งแต่ไล่ตั้งหัวยันขาเลย ไอ้ทวนสุกนิน มันลงไปก่อนลงไปอาบน้ำก่อนไอ้นั้นเจอไป5 รูเปมัน5 รูแต่มันยังนอนได้ เปมันยังนอนได้แต่ผมเปผมนอนไม่ได้เลยพอผมทำท่าลงไปนอนในเปมันขาดฟักเลยผมก็ไม่ได้นอนเปเลยทีนี้ผมต้องไปนอนหน้าผามันไม่ใช่หน้าผามันเป็นพระลานหินอ่ะมันเป็นลักษณะชันอย่างเงี้ย แล้วตรงนี้มันเป็นหน้าผาลงไป ผมต้องใช้เชือกเปผมเนี่ย พาดมัดกับขาตัวเองผูกกับต้นไม้นอนแล้วก็เอาผ้ากันฝนเราเนี่ยรองเท้าผ้าใบใส่ตลอดเสื้อผ้าแต่งชุดทหารครบปืนทับหน้าอกกระสุนทับหน้าอกปืนเนี่ยกอดอยู่กอดแทนเมียปืนน่ะแล้วก็ลกแสกโดนหัว อยู่ในท่านั้นท่าไหนท่านั้นนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเวียดนามจะเขาโจมตีเราเมื่อไหร่เราต้องเตรียมพร้อมตลอด24 ชั่วโมงครับเตรียมพร้อมไม่ว่าทหารไปอยู่ในสนามรบแล้วจะ ไม่มีอะไรนะครับ บางทีแผลกระสุนทับหน้าอกผมอ่ะบางทีมันหายใจไม่ออกนะเพราะบางทีเราก็พลิกไปพลิกมาไอ้พื้นข้างบนเรานอนไม่ได้เพราะมันเป็นหินตะปุ่มตะป่ำมันเป็นเขาเรียกหญ้าเพกหญ้าอะไรมันขึ้นอ่ะมันงูมันเยอะพวกงูพวกสัตว์มีพิษอ่ะมันเยอะมันเยอะมากเราไปนอนงั้นไม่ได้มันเป็นหินตะปุ่มตะป่ำเราต้องมานอนที่เขาเรียกพลานหินมันจะลาบหน่อยแต่ว่ามันค่อนข้างจะชันแบบนี้ แล้วมันก็เป็นหน้าผาลุกลงไปผมก็เอาเชือกมัดขาตัวเองเนี่ย มัดใส่กับต้นไม้ไว้เวลาเรานอนหลับเรากลัวเรากลิ้งตรงหน้าผาไงผมนอนอยู่นั้น3 คืนถึงได้รับการสนับสนุนเปจากทางส่วนแยกมานอนอยู่3 คืนเต็มๆเลย แล้วเขาเอาเปใหม่มาให้ผมนอน นั่นคือสิ่งที่ผมผ่านมาในช่องบกน้ำยืน คนที่รู้พื้นที่คนที่รู้จริงๆอ่ะในสนามรบจริงๆเนี่ยคือพวกนอนกลางดินกินกลางทราย เอาฟ้าเป็นมุ้งเอายุงเป็นเพื่อนนอนตากลมตากแดดอยู่กับดินกินกับทรายแต่เราต้องอยู่ในสนามรบเป็นปี2 ปีอยู่อย่างนั้นยากจนเข็นใจก็อยู่งั้นผมเผ้ารุงรังเหม็นตัวเหม็นสาบเสื้อผ้าไม่ได้ซักผมเผ้าเราก็อยู่งั้นเนี่ยถึงได้รู้เรื่องราวต่างๆในสนามรบในพื้นที่ได้ดีที่สุดผมจึงเอามาเล่าให้ท่านฟังว่าสิ่งที่ผมเล่าเนี่ยมันเกินจริงนะผมก็อยากให้พี่น้องแฟนคลับทั้งหลายเนี่ยมาทราบว่าทหารชั้นผู้น้อย อยู่ในสนามรบมันทรมานแบบไหน ทรมานขนาดไหน แต่ถือว่า ทำเพื่อชาติ ทำเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินไทย เพื่อพี่น้องคนไทยทั้งชาติเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เรายอมอุทิศตนอยู่แล้วแหละ แต่ผมก็ถือว่าผมดวงดีนะ ยุทธการไหนผมก็รอดมาได้ทุกยุทธการเลย ยุทธการไหนผมก็รอดมาได้ทุกครั้งเลยมันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะ ก็ถือว่าเขายังไม่ต้องการชีวิตผมก็แล้วกันนะผมถึงได้รอดมาทุกวันนี้ครับเรื่องยุทธการครั้งนี้ก็มาเล่าให้ท่านแฟนคลับเท่านี้ก่อนครับครั้งหน้าก็ว่ากันใหม่สวัสดีครับผม